มามามามึง มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ มาดิ มา มาดิ เออ เรียบร้อย ซ้ายขวาไม่มีโอเค เอาหินต่อ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกโหตกใจหมด มึงยังไม่ตายอีกเหรอ ตายยากจังวะ ตายยากจัง ตายยากจัง ตายยากจังวะ
Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. Some Chardonnay, we camp in the parking lot. Leave traces of
เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะ ขอต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่ช่อง BrimyTactica นะครับ ก็วันนี้เนี่ยผมก็มาอยู่ในเกม Seven Days to Die นั่นเองดีครับผม ฮ่าฮ่า บอกได้เลยว่ากราฟิกปรับสูงสุดนะครับผม นี่คือเป็นการ test เกมครั้งแรกนะครับผมกับคอมใหม่นะ บอกได้เลยว่าการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เนี่ย โหดูกราฟิกดิฮะ โคตรสวยและอย่างลื่น โอ้โห นี่เป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่ผมได้เล่นเกมอะไรที่มันแบบลื่นๆอย่างนี้นะ อันนี้คือไม่รู้ว่ามีใครเข้ามาหรือเปล่า เพราะผมเปิดเซิร์ฟ Public เอาไว้นะฮะ โอเค อันนี้บ้านหลังแรกนะครับ เฮ้ย อะไรอะ คือต้องบอกกันว่าเกมนี้ผมไม่เคยเล่นนะ ไม่เคยเล่นนะครับผม แล้วไม่รู้ว่าวิธีสร้างบงสร้างบ้านเนี่ยมันสร้างยังไงนะ เดี๋ยวผมหาของ เฮ้ย เสียงอะไร โอ้ หึ มีเสียงคนเหรอ ซอมบี้เหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ไม้แม่งผุพังหมดเลย ของในเกมนี้ค่อนข้างที่หายากนะครับ อ้าว ต่อยที่นอนได้ ตรงนี้มีอะไรปะเฮ้ย ร่วง อือหือ โอ้โห จะเอาขวดยา โอ้ย ไม่ มันเอาไม่ได้อะทุกคน ตรงนี้อะไรห้องน้ำ ไม่มีของมั้ง โอเค ก็คือเกมนี้เนี่ยผมเล่นครั้งแรกนะครับ อาจจะมึนๆอื่นๆหน่อยขออภัยด้วยนะ <laughs> ไม่รู้ว่าวิธีสร้างบ้านมันสร้างไงนะ คือที่นอนเนี่ย เดี๋ยวนะผมขอดูก่อนนะ ที่นอนนะครับ อ่า อันไหนวะที่นอน ผมลืมแล้ว อันนี้ปะ ไม่ใช่ครับ มีเสื้อผ้าด้วย อ่า ที่นอนเนี่ย อันนี้ผ้าพันแผลนะครับ เราสามารถคราฟได้นะ แต่ไม่รู้ว่าคราฟยังไง ผมคราฟไม่เป็นว่ะ คบเพลิงนะครับ คบเพลิงคือใช้ไอเขาเรียกว่าอะไร Animal นะครับ Animal Fat ซึ่งผมมีอันนี้ ผมมีหญ้าเนี่ยทั้งหมด สิบแปด อัน คือที่นอนเนี่ย เดี๋ยวนะบล็อกมันสร้างไงอะบล็อกคือไม้กับตะปูนะครับ อ๋อ นี่บล็อกขาว บล็อกขาวคือเก็บหินนะ แล้วก็ อ่า bandage ตรงนี้ไม่มีซอมบี้นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนซอมบี้ต่อยนะ อืม นี่ธนูครับ ธนูไม้กับหญ้านะครับ สามารถ craft ได้เลย อันนี้นะครับใช้ไม้ห้าอัน โอเค คบเพลิง ต่อยมา ต่อยมา ต่อยไม้หมด ต่อยไม้หมด เผื่อได้ใช้ นี่ไงหิน เอ้า ต่อยหินแตกเลย โอ้โห เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ผมต่อยหินแตกเลย แล้ว โอ้โห แล้วเมื่อกี้ เราเอาหินมาคราฟไอ้นี่ได้อะเนี่ย โอ้โห เวรกรรม ต่อยแตกเลยทีเดียว <laughs> โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาใหม่ก่อนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะจริงๆ วิแปดอันเลยเหรอ ตอนนี้มีสิบสามครับ อันนี้อะไรอ่ะ อุ้ย มีเลือดด้วย ไปดีกว่าฮะ ไปดีกว่า ไปดีกว่า เมื่อกี้ frame rate ตกเหรอ ตรงนี้มีอะไรปะ ไม่มี อันนี้อะไรขยะ มีผ้าครับ โอเค ตอนนี้เรามีไม้สามอันแล้วนะ นี่มีกระเป๋าครับ ใครทำกระเป๋าตกไว้ เฮ้ย โอ้โห มีชุด เฮ้ย มาถึงได้ชุดเลยเหรอ อ้าว อันนี้คืออะไรผมใส่แล้วเหรอ อุ้ย ผมมีชุด เอาละ ผมกันหนาวได้แล้ว เพื่อนๆ โอเค มาถึงได้ชุดเลยฮะ อ่า อันนี้ผมมีแปดอัน มียี่สิบสาม อ่า ผมคราฟไอ้นี่ได้แล้ว นะครับ นี่ไง ผมคราฟอาวุธได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ขวาน ขวานแล้วคราฟได้แล้ว โอเค เอามาสักกี่อันดีวะ สองอันก่อนแล้วกัน อู้ achievement ปลดล็อกเลย เด้ ได้ขวานสองอัน โอเค อันนี้หอก โอเค ด้านเดียวว่ะ โอเค เดี๋ยวหาหินต่อนะ ตอนนี้เรามีอาวุธทั้งหมดสามอันแล้วนะ เอ้ย สองอันดิ บอกได้เลยว่าสบายแน่นอน เราสามารถตัดหินตัดไม้อะไรได้แล้วนะ ตอนนี้ เอ่อ เดี๋ยวนะ แต่ตรงนี้ไม้เยอะมากเลยอะ สบายเลย แหล่ง แหล่งฟาร์มไม้เนี่ยตรงเนี้ย วิอะไรอะ วิอะไรอะ เก็บได้ปะกระเป๋าเหรอ อ๋อ โครงกระดูก เอามาทำไมเนี่ย ไอ้หญ้าพวกนี้สามารถทำฟูกได้หรือเปล่า ต่อยมาเรื่อยๆครับ ไม้ด้วย เฮ้ย มีบ้านข้างหน้าครับ เดี๋ยวเราเข้าไปแคมป์ตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ นี่อ่ะ ไม่มีหินเลยเหรอ ตรงนี้หินหายไปไหนหมดวะ ของ โอเค ขยะนี่ว่า อะไรวะเนี่ย ไม่รู้นะครับ นี่ไงหินสตอนปะ ใช่ไหมหินสตอนปะ อ๋อ ไม่ใช่ว่ะ มันเป็นอาหารปูอาหาร อาหารแบบ มันไม่ค่อยดีอ่ะ ขยะนะฮะ เอ้ย มี frame rate ตกอะตรงเนี้ย ซอมบี้ โอ้โห โหลดซอมบี้นี่เอง ใจเย็นๆนะ รังนก เฮ้ย มีไข่ โอ้ ขอบคุณครับ อ่า รังนกมีทั้งหมดสิบสี่แล้วนะตอนเนี้ย ใจเย็นๆนะ มึงเห็นกูปะเนี่ย ซอมบี้ค่อนข้างที่แม่ง เอ้ย ตรงนั้นมีหินว่ะ เราใช้ไอ้นี่กระท้อหินดีกว่า มันไม่เห็นเนาะ มันไม่เห็นเนาะ มีหินตรงนี้ป่ะ เฮ้ย หมอบก่อน โอเค เป็นจิงโจ้หรือไงเนี่ยฮะ มันเห็นปะวะ มันเห็นเหรอ มันเห็นเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยขนลุกเว้ย เร็ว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 ซอมบี้มาแล้วอุ้ยดีนะมันไม่วิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมามามามึง มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ จะเอาเหรอ มาดิ มา มาดิ เออ เรียบร้อย ซ้ายขวาไม่มีโอเค เอาหินต่อ เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกโหตกใจหมด มึงยังไม่ตายเหรอ ตายยากจังวะ ตายยากจัง ตายยากจัง ตายยากจังวะ ซ้ำ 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 ไอ้เหี้ย ตายโคตรยาก ตกใจหมดเลย กูนึกว่าตายแล้ว โอ้โห สะดุ้งเลยเมื่อกี้ โอเค ได้หินแล้ว ตอนนี้เรามีหิน สามสิบเอ็ด อัน โอเค เราคราฟไอ้นี่ก่อนเลย มา เอามาอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เอาอะไรอีกวะ หอก หอกสร้างได้สองอัน เอามาเลยครับ ค้นรถก่อนแล้วกันนะ มีอะไรปะ ค้นนานอยู่อะเนี่ย โอ้ มีผ้า โอเค มีห้าอันแล้วตอนเนี้ย ด้านหลังมีอะไรไหม ไม่มี มีบ้านครับ ตอนนี้แล้วก็บูมเมอร์เดินมา เดี๋ยวพึ่งนะเพื่อน ใจเย็นๆนะ อ้อมหลังบ้านแป๊บ โอเค เฮ้ย ตะเกียงไฟ เอาได้ไหม ไม่ได้ด้วย เฮ้ย บ้านใครวะ สวยว่ะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตกใจหมด โอ้โห ไอ้สัตว์ซอมบี้ ไอ้เหี้ยกูนึกว่าอะไร อุ๊ย อุ๊ย อ้าวตาย <laughs> ไอ้ควาย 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 เอาเซเซ เฮ้ย เฮ้ย มึงจะเอาเหรอ มึงจะเอาเหรอ เดี๋ยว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  เอาหอกมา เอาหอกมา เฮ้อ เฮ้อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย มึงไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ มึงจะตายไหม โอ้โห ตกใจหมด อือ ตายเปล่า โอเคนะ แหม เก็บไอ้เหี้ยนี่ก่อนแล้วกัน เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ครึ่งตัว ซอมบี้ครึ่งตัว โอเค หัวแตก โอ้โห ล็อกอีก มึงไม่ตายเหรอ เอ้ย กูจะขว้างทิ้งทำไมอะเมื่อกี้ เออ เออ เก็บได้ปะ เก็บได้ มึงจะตายไหม ตรงนี้ของเพียบเลยอะ เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ ซอมบี้ข้างบนเหรอ หรือข้างนอก เฮ้ย ตกใจหมด มีตะเกียง มีน้ำ โอเค อ๋อ ซอมบี้อยู่ข้างนอก เฮ้ย เดี๋ยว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  เอาบล็อก เอาบล็อกก่อน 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 โอเค โอเค เราบล็อกเอาไว้ก่อนนะ มีประตูตรงนี้ ประตูห้องน้ำครับ โอเค โอเค เดี๋ยวเราบล็อกทางเข้าไว้ก่อนแล้วกัน วางกันเอาไว้นะครับ กันซอมบี้ โอเค เหลือบล็อกสองอันพอดีเลยว่ะ โอเค ไม่รู้มันเข้ามาได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวนะผมขอคราฟกล่องใหม่ก่อน โอเคคราฟมาสิบสองอัน โอเค น่าจะพังเข้ามาไม่ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ อันนี้คือบ้านที่เราจะอยู่นะครับ เวลาเราขึ้นนะ เราก็ขึ้นตรงนี้เลย กระโดดแม่งขึ้นตรงเนี้ย โอเค เนี่ยมันมีเสียงซอมบี้อ่ะ ผมไม่รู้ว่าซอมบี้มันอยู่ไหนอ่ะ อยู่ข้างล่างเหรอ หรือว่าอยู่ข้างบน หรืออยู่ในห้องนี้วะ มาดิ มาดิซอมบี้ มา มา เข้ามา เข้ามาดิ เข้ามา มา มา จะตายไหม เฮ้ย มันกระโดดได้ อุ้ย กระโดดได้ด้วย เอ้า ซอมบี้คุณหมอ อ๋อ นี่คือหน้าบ้านนะครับ โอเค ตายดิ เออ เออ กว่าจะตาย ตายได้ยัง ตายยัง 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 ประตูพังเลยบ้าเอ้ย โอ้โห เดี๋ยว ยูทก่อนเลย เราต้องเอาบล็อกวางกันเอาไว้นะครับ วางตรงนี้ได้ปะ อ้าว ติดอะไรอะ วางไม่ได้ เอากำ <laughs> วางไม่ได้เฉย โอเค อันนี้คือหน้าบ้านแล้วกัน ผมปิด ปิดไว้แค่นี้ เวลาเข้า เข้าหลังบ้านนะครับ <laughs> เวลาเข้า เข้าตรงนี้ฮะ ข้างบ้านเลย หลังบ้านนี่แหละ ไม่ใช่หลัง ไม่ใช่ข้างบ้านนี่ นี่เข้าตรงนี้ เป็นไง นี่ครับ เข้าตรงนี้ เฮ้ย ปิดประตูก่อน โอ้ เกือบ เอาละ ทีนี้เราก็ อุ้ย อาหารเพียบเลยว่ะ บ้านหลังเนี้ย มาม่าอีกแล้วครับ ของเยอะมาก มีตะปู เยี่ยม โอ้ แก้วน้ำ โอ้โห ของใช้บ้านหลังนี้เยอะมาก มีผ้าด้วยแจ๋วเลย โดให้หมด อ้าว มีอาหารขยะไม่เอาครับ ตู้เย็น โดไม่ได้ มีเสื้อผ้าตรงนี้ มีหมวกเก่าๆอยู่หนึ่งอันครับ เราใส่เลยได้ปะอ้าว ใส่ไม่ได้เหรอ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม เราก็ได้บ้านอยู่แล้ว เดี๋ยวคลิปหน้ามาต่อกันแล้วกันเผื่อคลิปหน้าเนี่ยมีเพื่อนผมเข้ามาด้วยนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยหากใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม
You're pretending that you like somebody else, like you got boys waiting in line to take you home. But tell the truth, you spend the night alone.